การหาผลต่างของสองกำลัง a ลบสองกำลัง b มีค่าเท่ากับ สองพันสิบหก ทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้โหอันนี้จะเป็นข้อสอบแนวข้อสอบเข้าม สี่ กันนะครับ มาเรื่องเลขยกกำลัง วิธีการที่เราจะรู้ว่าเฮ้ยไอ a ตัวเนี้ยนะสองยกกำลังอะไรลบสองยกกำลังเท่าไหร่ มันจึงจะได้ สองพันสิบหก นะแล้วก็เอา a กับ b มา a ลบกับ สอง บี ออกมานะครับทำอย่างไรดีล่ะอืมเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องกระจายตัวนี้ หาตัวประกอบของ สองพันสิบหก ให้อยู่ในรูปของ สอง ยกกำลังได้ไหมอ่าเดี๋ยวเราเริ่มต้นตรงนี้ก่อนนะฮะ สองพันสิบหก นะครับ เราสองหารก่อนแล้วกัน สองหารยี่สิบได้สิบนะฮะ สอง ศูนย์ สอง แปด อ่ะสองหารนะ สอง ห้าเป็นสิบอันนี้ศูนย์ สองอะไร สอง สี่เป็นแปด สองอะไรอีกสองหารห้าสิบได้ยี่สิบห้า สองหารสอง สองเป็นสี่นะครับสองหารอีกอ่าสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่เศษหนึ่งเป็นสิบสอง สอง หกอ่าสองอีกสองอะไรอ่ะสอง หก สิบสอง สอง สามเป็นหกอันนี้สองไม่ได้ละต้องเป็นสาม สามอะไรฮะสามอ่าสาม สาม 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 สองเป็นหก สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ดโอเคกบจบละนะฮะอ่าก็จะมีสองกี่ตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนะฮะมันคือสองยกกำลังห้าแล้วคูณกับอืมเราเอาตัวเลขอะไรดี น่าจะเอาอันนี้เลยได้เก้า เก้า เจ็ด หก สามนะเอาหก สามเลยก็ได้เอาหก สามก็ได้มันไม่สามารถทำเป็นสอง สองได้ละนะได้คูณกับหก สามไปแล้วกันนะครับจากนั้นวิธีการนะครับเราจะสมมุตินะเราจะสมมุติไอ้สองยกกำลัง a นี่ a ต้องมากกว่า b แน่ๆนะฮะสมมุติว่าสมมุติว่าให้ a แทนด้วย b นะแล้วบวกกับค่าของที่อะไรบางอย่างนะครับบวก k ก็ได้นะ a เท่ากับ b บวก k นะแทนลงไปสิ a เท่ากับ b บวก k ลบกับสองกำลัง b ไปนะฮะแล้วใช้กฎของเลขยกกำลังนะครับก็คือสองกำลัง b นะครับเลขชี้กำลังบวกกันก็คือเลขชี้กำลังมันเอาฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันคูณกันเนาะสองยกกำลัง b บวก k มันก็คืออะไรครับก็คือสองกำลัง b คูณกับสองกำลัง k นั่นเองฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับลบกับสองกำลัง b นี่คือดึงตัวร่วมนะครับมีตัวร่วมคือสองกำลัง b เหมือนกันนะฮะแล้วก็ดึงออกมาดึงแล้วตัดโชะเชะนะครับเหลือสองกำลัง k ลบกับใครตัวนี้นะครับมันคือเลขอะไรครับเลขหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็แล้วแต่ได้ตัวนั้นลบกันเหลือหนึ่งนะครับตัวนี้นะอืมดึงตัวร่วมเหลือหนึ่งตัวนี้ก็เป็นสองกำลังห้าคูณกับหกสิบสามนี่ก็สองกำลังห้าคูณกับหกสิบสามเราจะใช้วิธีการเทียบสัมประสิทธิ์ครับเช่นอันนี้สองกำลัง b นะฮะสองยกกำลัง b จับเท่ากับสองกำลังห้า ฐานเท่ากันตัดทิ้ง b ก็ควรจะเป็นอะไรครับเลขห้านะครับ อีกอันนึงครับก็คือสองกำลัง k ลบหนึ่งก็อาจจะเท่ากับอะไรครับหกสิบสาม สองกำลัง k แล้วลบกับเลขหนึ่งจับเท่ากับหกสิบสาม ลบหนึ่งให้ย้ายเป็นบวกกลายเป็นเท่าไหร่หกสิบสี่นะครับ หกสิบสี่คือสองกำลังหกนะสองคูณกันหกครั้งนะครับก็จะกลายเป็นหกสิบสี่นั่นเองนั้นฐานเท่ากันตัดทิ้ง k ก็เลยตอบอะไรครับหกไปโอเคนะครับ นั้นสรุปนะฮะเออ a ของเราก็คืออะไรครับ a ของเราคือ b บวก k นะฮะ b คือห้านะ k เป็นหกก็เลยเป็นสิบเอ็ดนะฮะ ส่วน b ก็คือห้าเนาะอ่าโอเคได้ a ได้ b ครับแทนค่าสรุป a ลบ สอง บี มีค่าเท่าไหร่ a ของเราเป็นสิบเอ็ด b คือใคร b ก็คือเลขห้านะครับอ่างั้นสิบเอ็ดลบกับสอง ห้าเป็นสิบลบกันเหลือหนึ่งนั่นเองโอเค